บ่คือหมู่ให้หมู่เขาฮ้อนเปิดพัดลมสิตายเจ้าของนุ่งผ้ามา
บ่แม่นข่อยใส่ตัวน้อยข่อยออกไปวัดข้างนอก
เนี่ยชุดไปวัดน่ะ
บ่แม่นข่อย
มันโป๊เนี่ยเขาสิเห็นอีโมโจอีโมโจ
<laughs>
อะไรนะ
อีโมโจอีโม
เนี่ย อันนี้เป็นเป็นอักษรย่อของอะไร
คืออย่างอีโมโจอธิบายให้พี่น้องฟัง
อีโมโจคืออะไรอ่ะ
ไปเบิ่งตลกติล่ะบอกบ่ได้
ดี
ข่อยเป็นแม่ยิง
เนี่ยผู้หญิง
อื้อโอ้ปะโถ
มองไหนคือผู้หญิง
อิหยังก็
อะไรอะไร
ข้างเตี๋ยแม่นบ่
น้ำมันหวานน้ำมันหวาน
เออน้ำมันหวานนี่เด้เปียนี่เด้เปีย
ว้ามื้อนี้พี่น้องยูทูบเบอร์
ถ้าได้ไปเดี๋ยวเอาเสือไปนะครับใช่ใช่คนบอกคนถามหาแกว่าพี่ท็อปไลฟ์สดเราก็งงว่าปกติแกไม่ไลฟ์หรอ
สื่อมวลชนเยอะมากแต่เช้า ใช่ไม่ไลฟ์
มันถามได้ไร
แล้ววันนี้แกคืออะไร
ไม่ประเด็นที่วันนี้ที่ไลฟ์สดคือแบบว่ามีคนไม่ใช่มีเน็ตมันมันมีประเด็นดราม่าคือมีคนมาด่าพี่เทน
มีเน็ต อ๋อเคลียร์ดราม่าด้วย
เออเราก็เลยแบบ
แล้วคนก็ได้เห็นหน้าพระเอกด้วย
อ่า ใช่เราก็เลยแบบ
แล้วเราก็ส่องกล้องกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ
เราก็เลยเกิดความสูนไงแบบว่าเออทำไมเต้าด่าพี่เทนนะอะไร
ในช่องโบกับมีคนมาถามว่าอ่าทำไมพี่นารากรไม่ไลฟ์สด
อ๋อ
เพื่อถามผมจะที่ว่าอะไร
เออ
เอาบอกว่าไอ้ไอ้แล้วนอนดีแล้วจ้ะ
ว่าไอ้ ไอ้แล้วนอนดีพี่น้องตอบไปแล้วเด้อพี่ไอ้แล้วนอนดีครับอันนี้จะเป็นอย่างดอกยางอยู่เบิดขึ้น
ย่างเปิดขึ้นเถอะ
ยางอีหลีก็เรื่องกระทือถวยนั่นจานนี่มา
อ๋ออ๋อ
ของกินข่อยได้หลายได้มื้อนี้
ใส่มาเบิง
มีปนแล้วก็มีสุไอ้
อ่า
สมพัก
ส้มหน่อไม้
ส่วน
อีหรอบ่
ส้มผักแม่น
กันกินข้าวแล้วหนึ่ง
สม
ข่อยจะไปตำบักหุ่ง
สมพักเบิดปีอะโลด
ขันเฮาอยู่น้ำน้ำบีน่ะไอไอ
อุ้ย
เอ้ยบีเอ้ยขอโทษครับถ้าเขาอยู่กับฟิล์มอ่ะเฮานี่สิเป็นคนอ้วนเดียโบเชื่อบ่เพราะว่าเพิ่นน่ะเป็นคนมักหาของกินแต่ว่าหักบ่กินเด้
อย่า
ไอ้
คือจังดมนี่ยามเอาแนวกินมากินน่ะคือจังดมเอาเนี่ย
จะว่ากินอีหยัง
แต่ว่ากินไปแต่แซ่บแต่แซ่บกินหมดซุอย่าง
แล้วพอกินแล้วคือเฮานี่
แม่น
เฮานี่อ้ายนี่กินหลายบ่คักๆอ้ายได้กินเนาะ
เขาก็มากินแต่ว่ามื้อใดเราบอกตาถือมาโหลดแนวกินน่ะมันสิแสบตาตำ
กินกินไรเลย เออเอา ผู้อื่นเขาแต่ง
แต่ว่า ไปได้มาแต่ไสแนวแต่งตัวมื้อนี้
อันนี้เสื้อตัวใหม่
คือเขาจับฉลากได้
อันนี้ซื้อมาใหม่อันนี้ใน TikTok
อันนี้คือ ตอนนี้โบกำลังกำลังกำลังงงในการแต่งตัวเป็นกังวล
บ่งง งงเราแต่งตัวมานี่อิหยัง
บ่แม่นเจ้าสิฟังข่อยอธิบายเจ้าของบ่อ้าย
เออว่ามา
ก็คือมื้อนี้บ่ข่อยฮ้อนข่อยใส่เสื้อตัวนี้บ่มาที่นี่เสื้อตัวนี้ข่อยตั้งใจสิตั้งใน TikTok มาใส่ตอนที่ข่อยอากาศหนาวๆ
อ่า
แต่มันบ่ได้ใส่กับชุดลำไงเพราะว่าเราบ่ได้ใส่เราก็คลุมไปเรื่อยน่ะแหม
เลยใส่เลยมื้อนี้
แม่น
หนาวบ่หนาวก็สิใส่อยู่ได้ติ
แม่นนี่มีเป็ดพร้อม
มีติดก็
ข่อยงาม งาม
นี่ติเป็ดน่ะ
แม่นสวยเหรอย่า
บ่บอกบ่ฮู้เด้ว่าเป็ด
เศร้านำพระเอก
ไอ้ฟิล์มนี่
บ่คืออั่น
คือพอเปียอีหลีมันคือพอเปียอีหลีเลยเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งไปมามันคืออั่นขนมอั่นลูกชุบอยู่นำเขาขายนำตลาด
แหม
ลูกอะไรนะ
แหม
ลูกชุบแหม
แกบอก
อ๋อคือว่าคือบ่
อุ้ย
ควรเดี๋ยวก่อน
ลูกชุบแหม
ลูกสุดล่าล่าสุดพระเอกโบบอกว่าฟิล์มดารุณีแต่งตัวลูกนี้เหมือนลูกชุบ
เหมือน
ลูก
ทุก
เหมือน
ชุบคือบ่
คนเขาเหมือนลูกชุบตรง
ลูกชุบ
ตรงคือบ่เหมือนลูกชุบไหมลูกชุบ
ไหนเหรอ
หมอ
คุณแต้ว
พอถามเนี่ยมัน
พี่บอบอกเขาเหมือนลูกชุบ
คือพ่อได้ยังไงเอา
มันคือไหม
ลูกชุบ
ลูกชุบแหมลูกขนมลูกชุบน่ะเต้า
เขาตั้งใจมาใส่กับชุดลำไงแต่มันไม่หนาว
แล้วมันคืออีดี
โอ้ยใหญ่ตัวนี้อัน
พี่ท็อปไลฟ์ไหนไหน
ไปมักไปย่างตลาดเช้ามันสิมีขาย
ที่อะไรในท็อปนรกรแฟนเพจครับ
แม่น
อ๋อแฟนเพจเหรอ
ลูกชุบหลากสีแหม
ในเพจ อันนี้อะไรใน TikTok กันเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรในแฟนเพจ
อยู่ตลาดบ้านม่วง
อุ้ยน่ารักตุ๊บตับเข้าใหม่ไหมตุ๊บตับเราคือผู้ที่ตุ๊บตับเลือก
มาแล้วคู่กัดคู่กัดโวมาแล้วนี่ตุ๊บตับนะ
ตุ๊บตับ
ใส่
ฝากฝากอะไรถึงตุ๊บตับบ้างคิดถึงตุ๊บตับหรืออะไรไหมในขณะที่ตุ๊บตับไม่อยู่สองสามวัน
คันบ่มาก็บ่ต้องมาเด้อเล่นแทนแล้ว
อ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่
โอเคโอเค
ซ้อมแล้วตลกนั่นอีไม่ใหญ่ซ้อมแล้วได้บทแล้ว
เอาไหมเด้อเอาบนนั้นเด้อ
อันนี้คือความในใจนะตุ๊บตับ
อีไม่ใหญ่ พี่กูนี่
ขอเงินแน่
ซ้อมไปเบิดแล้วมุกตุ๊บตับนั่นคือเล่น
รุ่นน้องของชอบกว่าซ้อมแล้ว
เอาลูกน้องเขาสอบตัดแล้วช่วงนี้
เออ ตัดแล้ว
เพราะว่า
โบ
แดนเซอร์แดนเซอร์เขาบ่อยากเต้นดนตรีเขาบ่อยากเล่นเพลงนี้ว่าซั่นเขาสั่งนักร้อง
สิ คอยว่าตัดมาทำไมออกซะ
เอา อย่าว่าไปต้นทีเด้
ทำไมพูดงั้นอ่ะ
ว่าคอยว่ามักนักร้องพ่อแม่แดนเซอร์ได้คอยนี่บ่มักนักร้อง
เอาปิดไลฟ์แล้วพี่น้องไล่ช่องเขาช่องผู้อื่นดอก
พระเอกโบเท่ากับตลก ตุ๊บตับบอกนี่อ่านเบิ้งนี่อ่านเบิ้งนี่
ใส่ เอาอุ้ยหันกล่องไม่อ่าน
บ่แม่นคอยกลับกล้องไงอันนี้คอยมองเจ้า
ดี สายยาลูกชุบพี่น้องเอ้ยลูกชุบอยู่ขายอยู่ตลาดบ้านม่วงเนี่ยมื้อเช้านี่
บอกฝากกลับมา
ฟิล์มเธอกับแต่งตัวเนี่ยคือคือลูกชุบอีกเลยอ่ะ
ตลาดบ้านม่วงเนี่ยมื้อเช้า
เธอเราจะเปลี่ยนอยู่เราจะไปใส่เสื้อพ่อตอนออกไปทำบุญอันนี้เราแต่งตัวไง
อุ๊ยอย่าไปเฮ็ดเด้อบ่จับไป บ่จับไปใส่อั่น นี่
นี่แหละค่ะคือตัวตน
ตุ๊บตามสิมามื้อใดตุ๊บตามคือจังว่า
ศูนย์เนี่ย
ตุ๊บตับจะมาวันไหน
ถึงแม้เดินมาพี่หน่อยพูดว่าเอ้ามันนี่ฝนฝนมาตกใจอย่างสักอย่างหนึ่งหรอวะ
ถ้าไม่มาก็คือไม่ต้องมาแล้วนะ
ไม่ถ้าไม่ถ้าตุ๊บตับมาช้ากว่าพวกนี้ตุ๊บตับไปขึ้นมาทำไมเลยเดี๋ยวให้ไปเอกโบ
เออบ่ถ้าตุ๊บตามบ่มาก็บอกสิไปซื้อชุด
ตั้งแต่ ตั้งแต่ปีที่แล้วผมเพิ่งไลฟ์สด
ชุดขึ้นฉากชุดเล่นตลก
ตั้งแต่
ซื้อเบิดเลย
ตั้งแต่ปิดวงปีที่แล้วไป
คิดถึงผาหลวง คิดถึงแม่ป่าบ่
คิดฮอดแม่ป้าหลายครับคิดฮอดแม่
เมื่อวานนี้หามาขอทานลำลำยาวลำยาวให้ มาลำประมาณสามนาที
บอกดู
ไม่เมื่อวานอ่ะตอนตอนที่ที่หัวเราะบนบนเวทีตอนสามจุดห้าหัวเราะเนี่ยเราบีบีกับพี่วันนี้ออกไปจอดฟิวอันแย่หา
เออ น้องบี
นี่หากำลังล่ำอยู่บ่เอา
ก็กำลังลำอยู่
เรา
บ่เป็นมันนี่ผู้ล่ำก็ได้
ก็เลย
เราล่ำเราเราเราล่ำสามคนร่วมกันบัดที่นี่เราว่าเราว่าเตยจักเทียแล้วน้องเรามันแจ้งเราไงหกโมงครึ่งแล้วน้องบีก็เลยออกไปเลยไหมพี่ฟิงก็เลยออกไปเลยแล้วนี่ก็หัวเขาสิโศกกับบ่ได้โศก
หัวหัวเรา
ตัดต้องมาเห็นเมื่อวาน
มันมันคือหัวไหม
เดี๋ยวว่าล่ำอีหยัง
แม่นตุ๊บตาเฝ้ากลับมาเด้อ
เราจะซ้อมรำเรื่องใหม่กันมาอย่างนี้
โอ้
วันที่เก้าไหมบอ
พักก่อน
ไอ้ยังไปทำได้นะว่าวันที่เก้า
สวัสดีค่ะพระเอกแจน
นางเอกค่ะ
อ๋อเหรอ สวยเนาะ
พ่อประกาศ
ก็อยู่แล้วปะ
สวัสดีย่าเท่า
พี่หน่อยผมได้ยินข่าวพี่หน่อยว่าพี่หน่อยจะเต้ยเพลง ตรงใจเมื่อไหร่จะได้ฟังพี่หน่อยเต้ยเพลงนี้ครับ ทุกวันอารมณ์ตรงใจนะของพี่จินตลา
คนสวย
พี่หน่อยมันมวนแห้งดีดนตรีกับมวนพี่หน่อยไม่เต้ยให้ฟังหน่อยหรอครับ
ไม่มีครับแต่ว่าหมายถึงว่า
เปลี่ยนอาทิตย์ละเพลงกันได้ไปครับแต่พี่หน่อยผมฟังได้หมดเลยครับถ้าเป็นเพลงพี่หน่อย
เรื่องความแบบ
ไปกันได้
ไปโหลดไปใส่กับไป อุ้ย ฟิล์ม
อะไรอย่ามาพูดแบบนี้นะ พี่นั่นแหละพูดไม่เพราะเลย ทุกคนเซลทุกคนบูลลี่การแต่งตัวของดารุณีเหรอนี่ไงมันก็ดูยิ่งใหญ่อยู่นะ ทุกคนทุกคนบูลลี่การแต่งตัวของเรา
อะไร ทำไมอ่ะ
พระเอกบอกว่าเราแต่งตัวเหมือนลูกชุบจริงเหรอ
ไม่เหมือนหรอก
สู้ๆนะคะพิธีกรอุ้ยหน้ามืดสงสัยทำงานหนักหน้าก็เลยมืด
อุ้ย
นะคะตัวแทนของเต้าหยยค่ะ นอนอ้วนอยู่นู่น เธอทุกคนบูลลี่เรา ไปเมื่อกี้ทั้งโบทั้งท็อป ทุกคนบอกว่าเราแต่งตัวเหมือนลูกชุบ ไม่ทุกคนนี่ไปอธิบายนะคือเสื้อตัวเนี้ยเราสั่งมาตอนที่ว่าเราจะคุมใส่ชุดลำเพราะว่าช่วงนั้นมันหนาวมากแต่ปรากฏว่าดารุณีแทบจะไม่ใส่ไม่ค่อยใส่ไม่ไม่ค่อยใส่เสื้อแขนยาวขึ้นขึ้น แล้วมันเพิ่งมาไงแล้วไม่คิดว่าการใส่ของจริงมันจะดูยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการขนาดนี้ การแต่งตัวไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ลูกชุบ สีสันไงดูหัว ใดๆ พอเต็มมากไม่พอไม่ได้เต็มแต่ว่า ไม่ใช่คือพอไม่ได้เต็ม พี่ลาเต้มาทันเหรอ?